ธรรมะก่อนนอน ตอน เรื่องของลุงบุญ กาลครั้งหนึ่ง ลุงบุญอุ้มลูกชายวัยสี่ขวบ ขึ้นรถยนต์โดยสารปรับอากาศ เพื่อเดินทางไปทำธุระ ณ ที่แห่งหนึ่ง เมื่อขึ้นไปแล้ว ได้สังเกตเห็นว่าเบาะว่างอยู่หนึ่งที่ จึงพาลูกไปนั่ง ขณะนั่งลงได้เบียดถูกชายคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่เบาะติดกัน ลุงบุญรีบกล่าวขอโทษ พอสิ้นเสียงคำขอโทษ ชายคนนั้นต่อยที่ต้นแขนของลุงบุญพร้อมพูดว่า นี่น่ะ ขอโทษ ลุงบุญทั้งเจ็บและโกรธ พยายามเปลี่ยนความโกรธให้เป็นความเมตตากรุณา คิดว่าชายคนนี้คงจะโกรธใครมา หรือมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ก่อน พอถูกเราเบียดจึงระบายความโกรธใส่เรา เขาได้ต่อยเราแล้วคงจะสบายใจขึ้น พอลุงบุญนึกมาถึงตรงนี้ ความโกรธและความเจ็บค่อยๆจางหายไป เกิดความสบายใจขึ้นแทนที่ ลุงบุญโดยสารรถคันนั้นไปถึงจุดหมายปลายทาง โดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น ลุงบุญใช้วิธีคิดอันมีเมตตากรุณาเป็นขั้นพื้นฐาน ทำให้สามารถเอาชนะความโกรธและเกิดความสบายใจขึ้นมาแทนที่ สมจริงดังพระพุทธพจน์ว่า โกธัง ฆัตวา สุขัง เสติ แปลว่า ฆ่าความโกรธได้ ย่อมอยู่เป็นสุข วิธีคิดคือ การทำงานของจิตอย่างหนึ่ง ทั้งที่สุดแต่ใครจะกำหนดกรอบความคิดของตนไปทางใด กล่าวคือ เมื่อบุคคลประสบกับเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเขาใช้วิธีคิดที่มีโทสะเป็นพื้นฐาน เหตุการณ์นั้นๆ ก็จะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่โต นำทุกข์นำโทษมาให้ แต่ถ้าเขาใช้วิธีคิดอันมีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐาน เหตุการณ์นั้นๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย สงบเย็น เกิดประโยชน์สุขขึ้นมาแทนที่